4หอมแดง 5มะนาว 6กุ้งนะคะหั่นเป็นชิ้นๆไว้ นี่เราก็จะเอากุ้ง มาลวกนะ เทลงไปหมดเลยกุ้งที่เราหั่นมาแล้ว
กุ้งต้องสับละเอียดด้วยเหรอ
ต้องสับเป็นชิ้นๆ รอกุ้งสุกนะกุ้งนี่คือเราล้างแล้วหั่นเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะ
เอาคอสุกหรือว่าเอาสุกมาก
เอาแค่ให้มันสุกพอให้มันเด้งๆ
แต่กุ้งแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนี่
ใช่สุกง่ายกุ้ง เสร็จนะ เดี๋ยวรอสักพักนึงเห็นไหม
อะไรเนี่ย
เห็นกุ้งไหมพอกุ้งเริ่มสุกจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
โฟกัสตักขึ้นมาใหม่ดิโฟกัสสิ กล้องไม่จับโอเคจะเป็นสีเหลือง
กะปิที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เราต้มกุ้งไปแล้วใช่ไหมน้ำอันนี้คือน้ำที่เราต้มกุ้งไปเมื่อกี้นะคะอันนี้ ไม่ต้องทิ้งให้เอามาใส่ในกะปิเลย
ใส่ลงไป ใส่มากใส่น้อยอ่ะ
ใส่ลงไปเลย แล้วก็ให้มันปริมาณให้มันพอๆกับกุ้งและเครื่องของเราอะค่ะและ บดให้มันละเอียด ถ้ามีถุงมือก็ใช้ถุงมือขยำได้เลยนะคะ โอ้โหกะปิหอมมากกะปินี่เราจะเอาไปปิ้งใส่ใบตองไปปิ้งในเตาก่อนนะคะมันจะหอมแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปปิ้งก็ได้นะคะ จะข้น ใส่
ต้องตีให้มันแตกใช่ไหม โอเค
ให้มันเป็นน้ำเดียวกัน
ต้องให้กะปิมันแตกใช่ไหม
ใช่เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือกะปิ
ไหนตักมาให้ดูสิ
ยังไม่ละลายยังเป็นก้อนอยู่แล้วก็คนให้มันละเอียด กะปิที่เป็นก้อนแล้วก็บี้บี้บี้ให้มันละเอียด ทีนี้เราจะมาปรุงนะคะเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างเราบีบน้ำมะนาวเราลงไปก่อนนะ ที่เราหั่นไว้ ใครชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะนะคะใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย น้ำพริกทรงโจรไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้นะเพราะว่ากะปิเรามีความเค็มอยู่แล้ว ต่อไปเมื่อกี้เราบีบมะนาวเสร็จนะคะแล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะเสร็จเราก็ใส่เครื่อง ก็จะมีหอมกระเทียมพริกเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยนะคะ ใส่หอมลงไป พริกกระเทียมหั่น ใส่
ไป
ต่อไปก็ใส่กุ้งสับ อันนี้เราลวกไปแล้วนะ น้ำตาลทราย นิดสักช้อนหนึ่งนะคะ คนให้เข้ากัน
นี่ทำครั้งแรกใช่ไหม
นี่ทำครั้งแรกนะลองหัดทำ น่ากินมากเลยอะแต่ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไร
ตักกุ้งมาดูสิตักกุ้งมาให้ดูหน่อย
นี่พอเราทำแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอ้ นี่นะพอเราเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้น่ากินไหม